ขอเดชะด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ด้วยพระบารมีแห่งองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช บารมีแห่งหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระบารมีแห่งพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ได้โปรดแสดงพลังอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องลูกเสือชาวบ้านที่มาชุมนุมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ ได้ดำเนินกิจกรรมไปโดยความเรียบร้อย ปราศจากอุปสรรคทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้
ชาวจังหวัด มีเชื้อชาติไทยพม่า ปักษ์ใต้
ปัญญา